น้องเวีย น้องเวียทำไมไม่เล่นกับเฉาก๊วยอ่ะ ฮะ ปล่อยให้เฉาก๊วยนอนอยู่นี่นะ แล้วน้องเวียเล่นอะไรอ่ะ ฮะ น้องเวียเล่นอะไร ทำเป็ดแสบตา อ้าว แล้วเทดินทิ้งทำไมอ่ะ ไหนแม่โคแม่โคอยู่ไหน แม่โค แม่โคน้องเวียอยู่ไหน แม่โคอ่ะ ฮะ นี่เหรอ เอาทำไมแม่โคมีคันเดียวอ่ะ รถดำไปไหน ฮะ รถดำไปไหนรถดำอ่ะ หืม โอ้แม่โคขุดดินได้ด้วย เออว่ะ แน่นอนมากเลยอ่ะ ไปขุดไปขุดดินไปไว้ตรงเฉาก๊วยดิ เนี่ย เห็นไหมเฉาก๊วยมันอยู่คนเดียวอ่ะ เนี่ย น้องเวียจะขุดดินทำไม ฮะ ขุดดินขุดดินไปเทตรงไหน ฮะ ไอ้นี่มันรถอะไรเนี่ย ทำไมมันหลังคามันหายไปหมดแล้ว ฮะ อ้าวหลุดออกจากกันแล้ว เอา ยังไงต่อเนี่ย สรุปแล้วรถดำกับไปแมคโครเนี่ยมันไม่สมบูรณ์เลยเนี่ย ใช่ไหม อ้าว แล้วเวียจะขนดินไปไว้ตรงไหน ฮะจะไปเทตรงไหน มา โดนอะไร โดนหนีบเหรอ ลองขุดดินดิ โอ้เอาไปเทใส่ อันนี้ด้วย สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โห ตักดินไปใส่รถดำแล้ว เอ เอาไปเทตรงไหนเอาไปเทตรงไหน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ้าวไปเทตรงเนี้ยตรงใกล้ยายเหรอ
กินข้าวอยู
โอ่้ดำแล้วโอ
ซื้อดอกว่าเป็นหยังหลาย้ เป็นจังไหนเขาก็ไปหาหมอคือกันล่ะค่ะเราบ่เป็นหยังไงเราอยู่เฮียน เราก็บ่อยากไปคือกันล่ะกับเฮา
ทำไมไม่ทำไมไม่สนใจเฉาก๊วยเลย ทำไมไม่สนใจเฉาก๊วยเลยเฉาก๊วยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเฉาก๊วย
ของหนูว่าได้เดือนนี้ของหนูสามเดือน
เนี่ย เฉาก๊วย
แต่ว่าก็เป็นก้อนไป
ต้องลูบหัวมันดูลูบหัวมัน โอ้น้องแกเฉาก๊วย โอ
เราบ่คือจะออกมาเราไปหาหมอ
้ โอ้ นี่